ผู้ชายที่เคยถูกทิ้ง วันนี้บุกห้องเธอ ผู้หญิงที่เคยหนี วันนี้จะหนีเขาไม่พ้นอีกแล้ว วิวจะพาไปฟังซีนที่ทำเอาทั้งประเทศใจสั่นขมระดับชาแนลแต่หวานระดับทำคนดูแทบสำลัก สวัสดีค่ะทุกคน วิวมาแล้วค่ะ วันนี้วิวจะพาไปแกะซีนเด็ดที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ขม แต่ขมยันลงตับ เพราะตอนนี้ความรักที่ควรเป็นที่พักใจของสองคน กลับกลายเป็นเวที ทวงหนี้หัวใจ และทวงหนี้จริง ๆ อีก สี่ ล้าน และยิ่งกว่านั้นคือความเจ็บของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกเสียสละจนตัวเอง แทบไม่เหลือลมหายใจจะรักใครต่อ เปิดฉากความอึดอัดที่ทำเอาคนดูแทบลุกหนีไม่ได้ นุ้ยนั่งมอง ปุริมกำลังทำดีกับแสงดาว ผู้หญิงที่เอื้อเฟื้อดูแลนุ้ยมาตลอด แค่บรรยากาศก็อึดอัด จนวิวดูไปยังต้องกลืนน้ำลาย ปุริมยื่นขนมให้แสงดาว แล้วดันหลุดประโยคที่แทงใจดำใครบางคน เสียงนั้นทำหัวใจนุ้ยแทบหยุดเต้น แสงดาวก็ถามทันทีว่า ใครเหรอคะ คุณปุริมคิดถึงใคร วิวบอกเลยน้ำเสียงแสงดาวใสจริง แต่บาดใจคนดูสุด นุ้ยรีบลุกหนี อ้างว่าไปหยิบโทรศัพท์ที่ลืมไว้ แต่จริงๆ คือหนีความจริง หนีอดีต หนีเขา และหนีหัวใจตัวเอง เธอหนีกลับมาร้องไห้ที่ห้องคนเดียว ในขณะที่นุ้ยเปิดประตูจะลงไปรับของที่ล็อบบี้ แต่กลับเจอปุริมดักหน้าแบบพอดีเป๊ะ เหมือนเขาจะตามเธอทุกลมหายใจจริง ๆ ไม่พอ ปุริมบุกเข้าห้องโดยไม่รออนุญาต นี่มันไม่ใช่แค่ซีนดราม่านะคะ แต่เป็นซีนที่ทำให้คนดูแบบวิว แทบกำหมัดแน่น นุ้ยร้องเสียงสั่น จะเข้ามาทำไมคะ บอกให้ออกไป แต่สิ่งที่ทำให้นุ้ยช็อกคือ ปุริมเห็นกระเป๋าเสื้อผ้าที่นุ้ยซ่อนไว้ เตรียมหนี ใช่ค่ะ นุ้ยจะหนีอีกครั้ง เพราะเธอกลัวว่าความจริงมันจะทำร้ายทุกคนรอบตัวเธอ นุ้ยปฏิเสธแบบมีพิรุธ แต่ปุริมจ้องตาแบบไม่ยอมหลบ แล้วพูดประโยคที่คนดูแทบอ้าปากค้าง อยากไปก็ไป แต่ถ้าเธอไป ฉันก็จะไปจากคุณแสงดาวทันทีเหมือนกัน นี่มันจะมัดมือชกไปไหนคะคุณปุริม นุ้ยเสียงสั่น ใจร้ายทำไมต้องลากนุ้ยเข้าไปด้วย คุณก็เริ่มใหม่กับคุณอาไปสิคะ แต่ปุริมกลับไม่ยอมปล่อยง่ายๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องใจ แต่ปุริมกลับเอาเรื่องเงินสี่ล้านที่เขาจ่ายให้มามัดให้นุ้ยอยู่ต่อ ปุริมพูดด้วยเสียงเจ็บปวด แต่แข็งกร้าว ฉันยังเก็บดอกเบี้ยจากเงินสี่ล้านไม่ครบไง นุ้ยต้องอยู่ใช้หนี้ให้ฉัน โอ้ย ดอกเบี้ยความรักมันแพงกว่าเงินอีกนะปุริม นุ้ยร้อง ใจร้ายที่สุด แต่ปุริมสวนกลับแบบไม่ให้ตั้งตัว แล้วที่เธอทำกับฉันล่ะ ทิ้งกันง่ายๆ ไม่บอกลาแม้แต่คำเดียว เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนุย และทำไมทิ้งฉันไปแบบนั้น วิวขนลุกมากค่ะซีนนี้ เพราะมันไม่ใช่ฉากเถียง แต่มันคือฉากคนที่เสียใจจนหมดแรงจะรักอีกครั้ง ปุริมเห็นนุ้ยร้อง เขาก็อ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เดินมานั่งข้างๆเธอ เช็ดน้ำตาให้เธอ แล้วตัวเขาเองก็ร้องเหมือนกัน เสียงปุริมสั่น จนคนดูแทบเบรฟ หรือเธอไม่รักฉันแล้ว ทำไมมันเจ็บแบบนี้ ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ นี่มันน้ำตาคนที่เคยเข้มแข็ง จนใจเย็นชา แต่วันนี้กลับอ่อนแรงเพราะผู้หญิงคนเดิม นุ้ยเองก็เจ็บ เจ็บจนพูดไม่ออก เพราะเขามีเด็กในท้องที่ยังไม่กล้าบอกใครแม้แต่เขา เมื่อต่อรองกันไม่ได้ นุ้ยจึงพูดประโยคที่เป็นเหมือนระเบิดกลางใจปุริม ถ้าคุณปุ๊เปิดเรื่องของเรา นุ้ยจะหายไปจากโลกนี้จริง ๆ เลยค่ะ นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือคำประกาศของผู้หญิงที่เจ็บจนไม่เหลือที่ให้หนีแล้ว ปุริมชะงักไปทั้งตัว เขารู้แล้วว่านุ้ยแผลลึกกว่าที่เห็น ปุริมลงไปถามแสงดาว ทำไมนุ้ยไม่อยู่ที่นี่ แสงดาวตอบว่า ผู้หญิงที่เคยตกขุมนรก เขาไม่อยากกลับไปตกซ้ำอีกหรอกค่ะ ปุริมช็อก นุ้ยพูดเหรอคะคำว่าขุมนรก ใช่ค่ะ นั่นคือคำที่หลุดจากปากนุ้ยคำที่เล่าทุกความทรมานโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มอีกสักคำเอียว ปุริมกลับบ้านไปเก็บของ จะไปค้างที่รีสอร์ทเพื่ออยู่ใกล้นุ้ย เพื่อแก้ไขอดีตที่เคยทำร้ายเธอ แต่จวงจันทร์ไม่ยอม รั้งเขาไว้ทุกวิถีทาง และเมื่อปุริมผลัก เธอล้มลงกับพื้น ปุริมก็ออกจากบ้านทันที โดยไม่สนเธอ แม้หางตาเขาก็ไม่มองเธอ และมุ่งหน้าไปหารักเก่าที่เขาไม่เคยลืม แต่ที่บ้านจวงจันทร์เริ่มแตกเป็นเสียงเสียง ผู้หญิงที่เคยเชิดอยู่เหนือทุกคน วันนี้กลับกลายเป็นคนที่ร้องไห้ทั้งคืน เธอคลั่งไข่ใส่คนใช้ ระเบิดอารมณ์ไม่เลือกหน้า เพราะหัวใจเธอแอบถามตัวเองว่า หรือจริงๆ แล้ว ปุริมกำลังหมดรักฉัน คืนนี้ไฟในอกของผู้หญิงคนนี้จะเผาเธอทั้งเป็นหรือไม่ น้ำผึ้งขม อี พี สิบแปด คือการตบหน้าอารมณ์คนดูทุกวินาที ไม่มีใครเป็นนางเอก ไม่มีใครเป็นผู้ร้าย มีแต่หัวใจที่เจ็บไม่เท่ากัน ใครหนี ใครตาม ใครรัก ใครเสียสละ ทุกอย่างพังทลายลงเพราะคำว่า ความลับ และความกลัว และคืนนี้ ปุริม นุ้ย แสงดาว จวงจันทร์ ทุกคนจะโดนเล่นงานด้วยรักที่ขมยิ่งกว่ายาพิษ ห้ามพลาด น้ำผึ้งขมทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี